ไปยังคือไปดักสิมันไปไหนก็ไปมันห่วงลูกบ่เนี่ย
บ่ กินเป็นตาแซ่บแท้ เอ้ยอยู่เป็นหมู่แพะนั่นล่ะเด้อ
บ่เอา
เอาหยัง อยู่เป็นหมู่แพะเนาะ
บ่เอา
โอเคบ่
บ่เอา
เอาอยู่เป็นหมู่แพะก่อนบ่มีผู้เลี้ยงแพะให้โอเคเด้อ
บ่เอามันนั่นเลยเนาะ
เอาบ่กลับพร้อมนั้นบ่ ฟ้าวกลับไปไส
ถ่ายไป
ถ่ายแล้ว ให้ไปถ่าย เบิ่งดอกกระเจียวบ่ว่าเบิ่งดอกกระเจียวบ่ ไปเบิ่งดอกกระเจียวหน่อยป่ะ
บ่ถ่ายบ่เขา
เอากลับมานี่แหม มาเข้าอยู่ดอกกระเจียวนี่แหม
นั่นจะกลับแล้ว
ฮะ
นั่นจะกลับแล้ว
คือกลับไวแท้
ไปยังไหนมาก่อนในนนกัน
ติ ไปคั่นน่ะ ว้าว ป่าทุ่งดอกกระเจียวก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ป่างาม ได้หลายไป ฮะ ได้หลายไป
กวาง
มาจนบ่าย 3
มาแต่เหิง อันนี้มาแต่เหิง
มาตอน จะบ่าย 3
เอาบ่ไปเบิ่งแพะ โอ้ยเบิ่งแพะนำบ่ เบิ่งแพะบ่น่ะ
เบิ่งแล้ว
เบิ่งอีกบ่
ตอนไอ้นนพาไปเบิ่งแล้วว่าหันเบิ่ง
เอาที่เปิดมันออกมานี่
จะข้าว
<laughs>
จะข้าวโคตรร้อนเลยบรรยากาศ
มากับผู้ใด
ฮะ
ฟังกับผู้ใด
ฟังกับไอปอน กับ ยูโรกับ โอ้ลืมหมดแล้ว ไปเร็วเร็ว
ไม่เสียงดัง
เอลซ่าปวดโยกก็ไม่บอก เอ้ยเจ้ เยอะสุดบ่ไปยังก็ไปดักสิมันไปไหนก็ไปมันห่วงลูกบ่เนี่ย
บ่ กินเป็นตาแซ่บแท้
ไอ้นนท์มันเถาไปไหมอะ มันมีเขาเหรอมันชนบ่
หืม
มีเขาเหรอมันชนบ่
บ่ บ่ชนนี่
เอาบ่ เออ มันแหนบ่
นั่นตัวน้อยๆนั่นชื่อเอลซ่า
ออกมาออกมามันคือบ่ออกมาแม่มันบ่ออกมาบ่ มันเฮ็ดหยังกินนม กินเนื้อนี่
หนึ่ง
ไอ้นมมันสิกัดได้ดี
บ่กัดดอก
รอมันมา
ร้อนออกไปยัง
รอมันมา
ไปรอมันให้มันกิน
ดูถ้ากินมันโคตรตลกเลย
กินโคตรเร็ว <laughs> กินโคตรเร็ว
เอาไหมดู เอาตอนหลายๆโคตรเร็วเลย เฮ้ยนั่นมันโคตรกินเร็วได้แป๊บเดียวเหลือแต่สากหรอก
เอา เอาปลามันเอาปลามัน เอาปลามันดู
ฮะ
ปลามันดูเอาปลามันดู
โอเค น้ำก่อนนะ เดี๋ยวละ เรื่องงานเนี่ย นัดเดียวเร็ว
ยำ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  ยำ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 บ่กิน
มันบ่กินมันอิ่มเอลซ่ากินบ่
ตัวน้อยๆนี่ชื่อเอลซ่าโอ้ยไป
กินบ่นี่
ป้อนบักตรงเทิงก็ได้
กินบ่ดีบักไส้เอาบักอันนี้จะกิน มันบ่หยำจักเทื่อเอลซ่ากินบ่ดิซ่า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  เท่านี้
กินโคตรเปลืองผักกระถิน
เปลืองคือประหยัด
เปลืองโคตรเปลือง
เอามาดูบ่
แม่น
คันประหยัดไปว่าหยัง กินโคตรคุ้มไปว่าหยัง ให้นอน คุ้มไปว่าหยัง
ออกไปแล้วออกไปแล้วโอ้มันออกไปแล้ว เข้ามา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  เข้าไปเข้าไปเข้าไป ปวด เครื่องไก่
ไอ้นอนมาตัวนี้มันเหมือนหมูหมูเลย มันจะกัดใกล้หน่อย
หืม เอา เอ้ยอยู่เป็นหมู่แพะนั่นแหละเด้อ
บ่เอา
เอาหยัง อยู่เป็นหมู่แพะเนาะ
บ่เอา
โอเคบ่
บ่เอา
เอาอยู่เป็นหมู่แพะก่อน บ่มีผู้เลี้ยงแพะให้ โอเคเด้อ
มัน
บ่กัดดอก มันน่ารักกะดอก
น่ารักตรงใด หน้าโคตรสวกเว้ย
น่ารัก
เอาเปิด เปิด
เอา มันออกมา ไป ออกมา
ออกมา
ไป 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 เข้าไป ออกไป ออกไป เข้าไป เข้าไป
บ่
ปิดไว้แล้ว
ชิบะ นี่มันบ่ให้จับเลยอะ
ไปแล้วนะนอน
อีเฒ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้หาผักกำกินมาให้กินใหม่
พรุ่งนี้น่ะมัน
บ๊ายบาย
นี่
อ้าว นี่มันขี้ดื้อแท้ สวนบักนาว